สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป สอง นะครับในชั่วโมงนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในหน่วยที่สิบเอ็ดนะครับซึ่งเป็นหน่วยสุดท้ายของชั้นป สอง นะครับเรื่องแผนภูมิรูปภาพนะครับ เอานะครับนักเรียนทุกคนครับพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วไปนะครับไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อ่านข้อมูลจากแผนภูมิรูปภาพเมื่อกำหนดรูปหนึ่งรูปแทนสองหน่วยห้าหน่วยหรือสิบหน่วยนะครับ สอง ใช้ข้อมูลจากแผนภูมิรูปภาพในการหาคำตอบของโจทย์ปัญหา เมื่อกำหนดรูปหนึ่งรูปแทนสองหน่วยห้าหน่วยหรือสิบหน่วยนะครับอันนี้คือจุดประสงค์การเรียนรู้ในชั่วโมงนี้นะครับนักเรียน นะครับมาเตรียมตัวก่อนนะครับก่อนที่จะเรียนเตรียมความพร้อม บอกจำนวนกิ๊บติดผมโดยการนับทีละสองนะครับคุณครูให้มานักเรียนนับทีละสองนะครับ มีกิ๊บติดผมทั้งหมดกี่อันครับนักเรียน ครับถูกต้องครับสิบสองอัน ต่อไปนะครับ บอกจำนวนปากกาเน้นข้อความโดยการนับทีละห้าตอนแรกครูเตรียมให้นักเรียนเตรียมความพร้อมโดยการนับทีละสองตอนนี้มานับทีละห้านะครับ มีปากกาเน้นข้อความทั้งหมดกี่ด้ามครับนักเรียน นับทีละห้า ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบครับมีปากกาเน้นข้อความทั้งหมดสามสิบด้ามถูกต้องครับ ตอนแรกนับทีละสองตอนนี้มานับทีละห้านะครับ ต่อไปนะครับ บอกจำนวนขนมวุ้นโดยการนับทีละสิบนะครับ นับทีละสิบนะครับมีขนมวุ้นทั้งหมดกี่ชิ้นครับนักเรียน สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบครับถูกต้องครับเก่งมากเลยนักเรียนตอบถูกด้วยครับมีเก้าสิบชิ้นนะครับมีขนมวุ้นทั้งหมดเก้าสิบชิ้น ต่อไปนะครับ แผนภูมิรูปภาพที่กำหนดรูปหนึ่งรูปแทนหนึ่งหน่วยนะครับ เราจะมาเรียนแล้วนะครับเข้าเรื่องนะครับตอนนี้เข้าสู่เนื้อหาบทเรียนนะครับแผนภูมิรูปภาพที่กำหนดรูปหนึ่งรูปแทนหนึ่งหน่วยนะครับ ตอบคำถามจากแผนภูมิรูปภาพต่อไปนี้นะครับนักเรียน คุณครูให้มาแล้วแผนภูมิรูปภาพเห็นไหมครับฝั่งนี้ทั้งหมดเลย และนักเรียนก็ต้อง อ่านคำถามแล้วก็มาตอบเช่นข้อที่หนึ่งคุณครูถามว่าเดือนมกราคมเตยอ่านหนังสือได้กี่เล่มครับนักเรียน สอง ได้ไหมนับทีละสองไม่ได้นะครับเพราะตอนนี้เขากำหนดให้นับทีละเท่าไหร่ กำหนดให้รูปหนึ่งรูปแทนจำนวนหนังสือหนึ่งเล่มนะครับ เตยอ่านหนังสือได้ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับตอบเตยอ่านหนังสือได้หกเล่มนะครับในเดือนนี้ ข้อสองป้อมอ่านหนังสือได้มากเป็นลำดับที่เท่าไหร่ครับ นับดูดีครับใครอ่านหนังสือได้เยอะที่สุด ครับถูกต้องครับเนนคนต่อมาแล้วครับ บอย คนต่อไปใครครับต่อจากบอยเป็นเตย หลังจากเตยเป็นใครครับ เป็นป้อมแสดงป้อมอ่านหนังสือได้เป็นลำดับที่เท่าไหร่ครับนักเรียน ครับถูกต้องครับลำดับที่สี่ ตอบนะครับลำดับที่สี่ป้อมอ่านหนังสือได้มากเป็นลำดับที่สี่นะครับ ใครอ่านหนังสือได้น้อยกว่าบอยหนึ่งเล่มครับ ใครอ่านหนังสือได้น้อยกว่าบอยหนึ่งเล่ม บอยอ่านหนังสือได้กี่เล่มครับนักเรียน เจ็ดเล่มแล้วใครอ่านหนังสือได้น้อยกว่าบอยหนึ่งเล่มครับ ครับถูกต้องครับเตยครับเตยอ่านหนังสือได้หกเล่ม อ่านได้น้อยกว่าบอยหนึ่งเล่ม เนนอ่านหนังสือได้มากกว่าใครห้าเล่มครับ เนนหนังสือได้มากกว่าใครห้าเล่ม เนนอ่านได้กี่เล่มครับเก้าเล่ม แล้วอ่านได้มากกว่าใครห้าเล่มครับ ครับถูกต้องครับเตนนะครับ เพราะเตนอ่านหนังสือได้สี่เล่มเอาเก้าลบสี่ เท่ากับห้านะครับ อันนี้นะครับแผนภูมิรูปภาพที่กำหนดรูปหนึ่งรูปแทนหนึ่งหน่วยนะครับ ดูต่อนะครับ แผนภูมิรูปภาพที่กำหนดรูปหนึ่งรูปแทนสองหน่วยนะครับ จำนวนนักเรียนชั้นป สองทับสามที่เล่นกีฬาชนิดต่างๆออกมาแล้วนะครับมีฟุตบอลว่ายน้ำแบดมินตันปิงปองวิ่งนะครับ ครูกำหนดให้วงกลมนะครับแทนจำนวนนักเรียนสองคน เห็นไหมครับวงกลมหนึ่งวงแทนจำนวนนักเรียนสองคนตอนนี้ฟุตบอลมีคนเล่นกี่คนครับนักเรียน นับทีละเท่าไหร่ครับตัวนี้ ถูกต้องครับนับทีละสองฟุตบอลมีคนเล่นกี่คนครับ สิบแปดคนครับว่ายน้ำนะครับ ยี่สิบแบดมินตัน สิบคนปิงปอง แปดคนวิ่ง สิบสี่คนครับ เดี๋ยวนี้จะมาสู่คำถามแล้วนะครับนักเรียนดูไว้ดีนะครับหนึ่งวงกลมนี้นะครับแทนจำนวนนักเรียนสองคนนะครับ ข้อที่หนึ่ง มีนักเรียนเล่นฟุตบอลกี่คนครับ ครับสิบแปดคนถูกต้องครับ เพราะ วงกลมหนึ่งวงต้องนับเท่าไหร่ครับ ครับต้องนับสอง ในฟุตบอลมีวงกลมอยู่เก้าวงครับเก้าคูณสองก็เป็นสิบแปดนะครับ ข้อที่สองมีนักเรียนเล่นกีฬาแบดมินตันกี่คนครับ แบดมินตันนะครับดูให้ดีนะครับหนึ่งวงแทนจำนวนนักเรียนสองคนครับ ครับเก่งมากครับ มีนักเรียนสิบคนครับที่เล่นแบดมินตันนะครับ นักเรียนเล่นกีฬาชนิดใดน้อยที่สุดมีจำนวนกี่คนครับ อะไรที่นักเรียนเล่นน้อยแต่เพื่อนครับในห้องนี้ครับถูกต้องครับปิงปองมีกี่คนครับ แปดคนครับแล้วก็ที่สี่นักเรียนเล่นกีฬาชนิดใดมากที่สุดจำนวนกี่คนครับ ครับว่ายน้ำถูกต้องเลยครับกี่คนครับ ยี่สิบครับเก่งมากเลยครับ ตอบว่ายน้ำครับจำนวนยี่สิบคนนะครับอันนี้คือ กำหนดรูปหนึ่งรูปแทนด้วยสองหน่วยนะครับ ต่อไปนะครับ จำนวนเหรียญทองที่นักกีฬาแต่ละสีได้จากการแข่งขันนะครับ มาแล้วนะครับแผนภูมิรูปภาพกำหนดให้ เหรียญทอง นะครับเป็นรูปกลมๆแทนจำนวนเหรียญทองสองเหรียญนะครับ วงกลมหนึ่งวงนี้ครับแทนสองเหรียญทอง สีฟ้าได้มากี่วงครับห้าวงสีแดงสี่วงสีเหลือง หกวงสีเขียว ห้าวงสีชมพู สอง สี่ หก เจ็ดครับอ่าตอนนี้ได้ไม่เท่ากันนะนะครับแต่ละสี คุณครูถามว่าข้อที่หนึ่ง นักกีฬาสีอะไรได้เหรียญน้อยที่สุดครับ สีไหนครับ ครับเก่งมากครับตอบสีแดงถูกต้องเลยครับ ข้อที่สอง นักกีฬาสีอะไรได้เหรียญมากที่สุดเป็นจำนวนกี่เหรียญครับ สีอะไรครับนักเรียน ครับสีชมพูและได้กี่เหรียญครับ ครับถูกต้องครับสิบสี่เหรียญครับสีชมพูนะครับได้เหรียญมากที่สุดเป็นจำนวนสิบสี่เหรียญ นักกีฬาสีเขียวได้เหรียญทองน้อยกว่าสีชมพูกี่เหรียญครับ กี่เหรียญครับ นับดีๆนะครับสีเขียวได้กี่เหรียญสอง สี่ หก แปด สิบ สีชมพูได้สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ ตอบครับสี่เหรียญครับถูกต้องครับ อันนี้นะครับ นับ รูปหนึ่งรูปแทนด้วยสองหน่วยนะครับ ต่อนะครับ อันนี้ก็ยังครับหนึ่งรูปแทนสองหน่วยเหมือนเดิมนะครับ จำนวนนักกีฬานักเรียนชั้นป สอง นะครับที่ชอบเล่นกีฬาชนิดต่างๆนะครับ ปิงปองว่ายน้ำวิ่งฟุตบอลนะครับ ให้คนหนึ่งคน รูปคนนะครับหนึ่งรูปแทนนักเรียนสองคนนะครับ ให้รูปนะครับหนึ่งรูปแทนนักเรียนสองคนนะครับดูให้ดีนะครับ ปิงปองมีคนเล่นกี่คนครับ ครับสี่คนว่ายน้ำ สิบสองคนถูกต้องครับวิ่งแล้วครับหกคนฟุตบอล กี่คนครับ สิบสี่ครับถูกต้องครับคุณครูถามว่า นักเรียนชั้นป สอง ชอบฟุตบอลมากกว่าปิงปองกี่คนครับ ชอบเล่นฟุตบอลมากกว่าปิงปองกี่คนครับ หนึ่งรูปแทนจำนวนนักเรียนสองคนนะครับครับถูกต้องครับ สิบคน เพราะปิงปองเล่นสี่คน ชอบฟุตบอลสิบสี่คนเอาสิบสี่ลบสี่เท่ากับสิบนะครับ ข้อที่สองกีฬาชนิดใดที่นักเรียนป สอง ชอบมากเป็นลำดับที่สอง คิดเป็นจำนวนกี่คนครับ ครับถูกต้องครับว่ายน้ำคิดเป็นกี่คนครับ เป็นจำนวนสิบสองคนครับ ข้อที่สาม กีฬาชนิดใดบ้างที่นักเรียนชั้นป สอง ชอบมากกว่าสิบคน คำตอบคือ ครับถูกต้องครับฟุตบอลกับว่ายน้ำครับ คือฟุตบอลและว่ายน้ำนะครับที่ชอบมากกว่าสิบคนขึ้นไป นะครับ สรุปนะครับ จำนวนรูปภาพในแผนภูมิรูปภาพอาจไม่ใช่ จำนวนที่แท้จริงของสิ่งต่างๆ จำนวนที่แท้จริงของสิ่งต่างๆในแผนภูมิรูปภาพขึ้นอยู่กับข้อกำหนดในแผนภูมิรูปภาพ ซึ่งอาจกำหนดให้รูปหนึ่งรูปแทนจำนวนที่แท้จริงของสิ่งต่างๆหนึ่งหน่วยหรือสองหน่วยนะครับ จะไม่ดีนะครับจำนวนรูปภาพในแผนภูมิรูปภาพอาจไม่ใช่จำนวนที่แท้จริง เพราะจำนวนที่แท้จริงต้องขึ้นอยู่กับข้อกำหนดในแผนภูมิซึ่งอาจกำหนดให้รูปหนึ่งรูป แทนจำนวนที่แท้จริงของสิ่งต่างๆหนึ่งหน่วยหรือสองหน่วยนะครับ อันนี้ก็หมดชั่วโมงแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปวันนี้สวัสดีครับ